สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ 30 มีนาคม 2564 ครับผมเนี่ยตลาดต้นไม้ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ก็เป็นตลาดนัดวันอังคารฮะวันนี้ก็ถือว่ารถราเยอะมากนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตลาดนัดต้นไม้ของเรามี กันเยอะหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเข้ามาก็เนี่ยฮะมุมนี้ต้อง สแกนไทยชนะก่อน มีมุมให้ล้างไม้ล้างมือกันนะฮะแอลกอฮอล์เจลฮะ
ช่องจิตในสารพี
วันนี้
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
ตลาด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ ตลาด ต้นไม้เราดูหงอยๆกันนิดนึงฮะมีร้านมาไม่กี่ร้าน ก็มี ร้านแรกก็จะมีกุหลาบสวยๆนะดอกใหญ่ๆเลย ขายยังไงฮะกุหลาบเนี่ย
140ครับ
140ฮะอันนี้ก็ลูกค้าจัดไปแล้ว
ครับ
นี่ฮะดอกสวยๆ มีทั้งสีแดงสีชมพู
เอาใส่ตรงไหนครับ
นี่ฮะ ก็ถือว่ามีไม้ น่ารักน่ารักนะร้านนี้ ไม้มงคลก็มี นี่ ใครสนใจก็แวะกันมาได้ฮะนะตลาดนัด เช้านี้นะ สวยๆอีกร้านก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมฮะร้านคุณกิ๊กเหมือนเดิมฮะร้านนี้ ของลงน้อยหรือว่า
หมดไปเป็นไร
หมดไปแล้วเนี่ย เรามาช้านะ ของเขาขายดี ร้านนี้ก็ถือว่ามีกล้วยไม้สวยๆเยอะนะนี่โดดเด่น
อันนี้มีฟาเรน250
สวยงามเลย โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูไม้สวยๆนี่
เลี้ยงอยู่นครปฐมค่ะ แล้วมีต้นมีดอกมีลูกให้แยก
นี่
มีทุกอย่างแต่ถูก
วันนี้มีกล้วยไม้ฟาแลนเด็ดๆมานะนี่
จะหานั่นก็พอๆกัน
สวยๆ นะ
เพราะว่ามันออกต่างชาติแล้วหนูก็ไปขอ
แล้วก็จะมี
ใช่
ไม้สวยๆที่ อันนี้ก็ แปรงสีฟันชมพูนะฮะ สวยๆเลย นะฮะ ราคาเท่าไหร่แปรงสีฟันเนี่ย
50 บาทค่ะ
โอ้ย
ใช่
50 บาทจะแจกฟรีเลยมั้ง
ก็มีแค่นั้นนะจ๊ะ
ทำไมถูก ถูกจังฮะนะถูกมากๆเลย
ซื้อเลยค่ะอย่าสั่งนะคะเพราะว่ามีแค่นั้น
นี่ฮะ
ได้
นี่ กล้วยไม้สวยๆอีกเยอะแยะเนี่ย ตัวนี้
กามาโตแพ้ค่ะ
แกมมาโตฮะตระกูลแกมมาโตเนี่ยดอก สวยๆเลย เนี่ย โอ้โห
เชื่อแล้วนะว่าซื้อแล้วโก
ขายอยู่เท่าไหร่เนี่ยไอ้แกมมาโตเนี่ย กิ๊กเท่าไหร่
200 บาทค่ะกามาโตแพ้
200 บาท แกมมาโตแคะนี่ออกดอกให้เห็นเลยฮะเนี่ยสีลายๆสวยๆ
ทั้งปีทั้งปีด้วย
นะ โอ้ก็ถือว่า ไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ อันนี้เนี่ย สวยๆเลยกล้วยไม้นะ นี่ฮะ ครั่งแสด ผสมกับเหลืองจันทร์นะ สวยงามฮะเนี่ย อ่ะแวบมาด้านหน้าก็ นี่แหละฮะ ยังมีชวนชมสวยๆนะ ก็ลองแวะกันมาดูฮะนะ หรือใครสนใจอยากจะสั่งทางออนไลน์ก็เนี่ย ติดต่อแม่ค้าโดยตรงนะเม้นมาเดี๋ยวนะเล็กให้เบอร์โอ้โหนี่เยอะๆเลยฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้อยู่ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ120จ้ะ
120นะเนี่ยในชุดนี้120ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะใครที่ชอบชวนชมเนี่ยลองดูฮะ นี่โกศลสวยๆก็มีฮะเนี่ย มีทั้งสีส้มนะ อันนี้ใบกลมๆก็มีนะใบสีเขียวเหลืองก็มีฮะนะ สวยมากสวยงามมากๆฮะนะ โอ้วันนี้ไซเบสักนี่เท่าไหร่เนี่ย
อะไรวะ350
350ลูกค้าเอาไปยัง นะใครสนใจก็ลองแวะมาดูฮะเนี่ย ร้านนี้ ร้านคุณยังเหมือนเดิมฮะนะร้านนี้ก็จะมีพวก ตระกูล หยกนำโชคนะ กำแพงเมืองจีนอะไรเนี่ยนะประมาณนั้นฮะ เนี่ยแคคตัสสวยๆดอกสวยๆเลย นี่เฟิร์นก็มีฮะนะ สวัสดีครับ ตัวนี้อะไรเนี่ยดูแปลกดี
อันนี้เป็นอากาเว่ค่ะ
อากาเว่
อากาเว่ คุณชื่ออยู่ตรงนู้นคุณอ่าน
โอเคฮะก็เป็น อากาเว่ เจมินิฟอล่า ก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าอากาเว่ใบออกกลมๆนะปกติใบจะเป็นใบแบน หายากฮะ ขายอยู่ต้นเท่าไหร่อ่ะ
250
250ฮะนะใครสนใจก็ลองแวะมาดูฮะไม้แปลกๆนี่ฮะเนี่ย ร้านนี้ก็ มีมาประจำฮะเจ้าประจำร้านนี้ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ลองแวะมาดูฮะสำหรับคนที่รักแคคตัสชอบแคคตัสเนี่ยมีหลากหลายเลย เนี่ยวันนี้มีหลายร้านฮะเนี่ย มีหลายร้านให้เลือกนะฮะร้านนี้ก็โน่นี่ก็มีฮะ ราคาเด็ดๆ20 บาทก็มีคนละครึ่งก็มีนะฮะ สุดยอดจริงๆฮะนะ ว่างๆก็ลงมาดูกันฮะนะตลาดนัดของเรา เนี่ยบอนสีสวยๆก็ยังมีเลย ว่าอันนี้อะไรเนี่ยสวย
กุหลาบหินค่ะ
กุหลาบหินโอ้โหนี่สีแบบมันแบบโดนแสงแล้วมันสีเหลืองทองอะสวยมากๆเลย
อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
80ค่ะ
อะไรเขาเรียกอะไร ตามอายุของสายพันธุ์นะคะ
โอ้
ตามที่เมาค่ะ
นี่ บอนสีเท่าไหร่350อ่ะต่อละต่อกระถางใช่ไหม เนี่ย
นี่ไม้กระแสกำลัง
ไม้กระแสมาแรงฮะนะ
อันนี้ก็20ใช่ไหม
เราดูกันไปเรื่อยๆนะ
สีดำเหรอ
เนี่ย
ค่ะสีดำหมด
ร้านนี้ก็มีหลากหลายนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ทั้งไม้มงคลพลูฉลุมี โอ้โหหลากหลายแคคตัสก็มีฮะนะร้านนี้ อันนี้อะไรนะ
ตัวนี้เป็นเปาบูคิสค่ะ
เหรอ มันก็
ขอบคุณค่ะ
สวยแปลกดีฮะนะ
ค่ะตัวนี้พาชีโพเดียมค่ะดู VI ค่ะ
นะใครสนใจไม้สวยๆแปลกๆนะก็แวะลงมาฮะตลาดนัดวันนี้นะวันที่30 มีนาคมนะฮะ ร้านนี้ก็เนี่ยมีกิมมิกน่ารักน่ารักเลยเนี่ยใครจะไปแต่งสวนแต่งอะไรนี่ก็ได้เลยฮะเนี่ย ราคาแพงไหมอย่างเงี้ย
ไม่แพงค่ะ35 3ตัว100
35 บาท3ตัวร้อยกำลังน่ารักน่ารักฮะนะ ใครที่ชอบ แต่งสวนถาดสวนอะไรเนี่ยลองแวะมาดูฮะ สวยงามฮะ ร้านนี้
ชอบไม้ร่มได้ค่ะฮาวาเทีย
นี่ เยอะแยะเลยร้านนี้นะ เข้าร่วมโครงการด้วยทั้งเราชนะคนละครึ่งนะ เยอะแยะนะใครที่ มีสิทธิ์ก็ลองแวะกันมาดูนะ เนี่ยตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันอังคารฮะ วันอังคารนี้จะจัดเต็มกันหน่อยนะ วันศุกร์ก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่มาวันศุกร์นะไม่สะดวกนะ
ไม่สะดวกจ้ะมาวันอังคารค่ะ
ร้านนี้วันอังคารนะฮะนะ แล้วส่งออนไลน์ไหมเนี่ย
ส่งค่ะติดตาม IG ได้เลยค่ะ
มีส่ง เดี๋ยวร้านนี้มี
ฝากด้วย
IG ด้วย นะฮะนะ
ฝาก IG ด้วยค่ะสวนอยู่ที่แยกเจค่ะ
นี่ IG ชื่ออะไรอ่านว่าอะไร
อุ๋มฮาวาเทียค่ะ
ว่า
ถ้าบางคนไม่เล่น IG ก็จะเป็นเพจ
อ๋อมีเพจด้วย
มุมต้นไม้ค่ะ
ใครสนใจก็ดูนานๆนะดูนานๆตรงท้ายเพจเนี่ยท้ายไอ้คลิปเนี่ยฮะ
ดูก็
อันนี้ต้นเท่า
ครับผม
ติดตาม YouTube ได้ค่ะ
ไหร่คะเนี่ย
ครับ
YouTube ลงสอน
อันนี้ต้น ค่ะ
อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะเก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้บรรยากาศของตลาดนัดของเราถือว่า ก็คึกคักตลอดฮะ คนเล่นไม้เนี่ยก็จะ มีอะไรที่ ชอบนะ แต่ สวยๆแปลกๆอะไรเงี้ยก็จะแวะมาเดินกันทุก นัดเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ